นะคะ นี่ <laughs> กระเป๋านี้นะคะ ของพี่เหมียวให้เมื่อวานนะคะ เป็นวันเกิดแบบตกใจมากนะคะ แล้วบังเอิญนะคะ น้องปีบอกอยากได้กระเป๋าสะพายที่ แบบแน่นหนานะคะ ทุกคนแบบ มันปลื้มมากๆนะคะ แต่ด้วยเนื่องว่า เป็นเรื่องจริงไปแล้วนะคะ ก็ไม่อยาก พูดง่ายๆว่า ไม่ได้บอกวันเกิดใครเลย เมื่อวานนะเป็นวันเกิดของน้องปีนะคะ วันที่ 4 เดือน 7 นะคะ กรกฎาคมคือไม่ได้บอกรู้ไหมคะ คือแบบไม่อยากบอกไม่อยากแบบ พอตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่อยากให้แบบว่าทุกคนจะมาซื้อของขวัญให้เราอะไรเงี้ยเพราะเมื่อวานน้องปีก็ทำขนมจีนเลี้ยงนะคะ ก็คือแบบ ไม่บอกเลยยายแซบที่นั่งอยู่ด้วยกันน่ะยายยังไม่รู้เลย ยายเพิ่งมารู้วันที่ 4 ช่วงเช้า คือนั่งอยู่ด้วยกันยายก็บอกเอ้าแล้วทำไมไม่บอกเมื่อวานอะไรเงี้ยบอกคือไม่ได้บอกนะคะ แล้วก็คนที่รู้จักกันก็จะมีพี่ใจพี่เหมียว แล้วก็ป้าไหมอันนี้คือบอกตอนเย็นเลยนะคะทุกคน แล้วก็พี่ปุ้ยนะคะที่มางานเมื่อคืนนะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กนะคะ โอ้ยแล้วก็ลุงประยูนป้าหน่อยนะคะ แก๊งแล้วก็ แฟนพี่เหมียวนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ คือเท่านี้ค่ะทุกคนคะ ขาดไม่ได้ป้าวันกับเพนนะคะทุกคน แต่ป้าวัน แล้วก็พี่เหมียวแล้วก็ พี่ใจนะคะ แล้วก็พี่ปุ้ย แล้วก็ยายแซบนะคะยายแซบนี่เป็นคนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จัดงานอะไรนะคะ เวลาน้องปีนั่งอยู่ข้างล่างยายแซบเป็นคนที่ คอยดูแลนะคะ กลัวน้องปี จะเมาหรือกลัวแบบอะไรเงี้ยยายจะเป็นคนที่นั่งอยู่ด้วยตลอดเลยค่ะ ทุกคนคะจะพูดไปว่าถ้านั่งข้างล่างถ้าไม่มีปีก็ไม่มียายแซบนะคะ ทุกคนคะ <coughs> จะบอกว่า วันเกิดนะคะทำขนมจีนแล้วไม่ได้คิดว่าจะได้ของนะคะ แล้วก็ คือแบบว่า เหมือนเมื่อวานก่อน มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเพื่อนเอาเสื้อมาให้ ก็เลยใส่นะคะ มันเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็สวยดีนะ <coughs> แล้วคราวนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันเกิดเรา ไม่รู้ว่าทุกคนจะเหมือนน้องปีหรือเปล่าว่าวันเกิดนะคะ อยากจะ ทำขนมจีนหรือผัดหมี่นะคะ เพื่อเราจะได้ต่อชีวิตของตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าชีวิตของเราจะได้เดินไปข้างหน้าแบบ ได้เหมือนยาวเหมือนขนมจีนหรือพวกเส้นหมี่อะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าถ้าจัดงานวันเกิดนะคะ ทุกคนคะให้ทำ พวกเส้นนะคะ ทุกคนคะจะดีกับชีวิตเรานะคะ ทุกคน แล้วคราวนี้ ก็ พอตอนเย็นปุ๊บ พี่เหมียวนะคะ แฟนพี่เหมียวก็ไปรับพี่เหมียวมา พี่เหมียวว่าเดี๋ยวพี่ลงมาพี่ไปอาบน้ำก่อนโอเค พี่ใจก็มานะ พี่ใจก็น่ารักมากเลยนะก็ไปซื้อเบียร์มา3 ขวดนะคะ พอลุงประยูนมาอีกก็3 ขวดนะคะทุกคน <laughs> นะคะ แล้วน้องปีก็เอาเหล้าไปกินด้วยนะคะ แล้วคราวนี้พี่ปุ้ยมานะคะ อันดับแรกเลย พี่สาวคนสวยนะคะ พอมาถึงปุ๊บ เอาเสื้อมาให้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อเซ็ตนะคะ ก็สวยนะคะ เดี๋ยวน้องปีหาที่วางกล้องก่อนนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนค่ะ แล้วคราวนี้ก็โทรไปบอกพี่ปุ้ยนะคะ คือไม่อยากจะบอกเร็วนะคะ ก็อยากจะบอกช้าๆ เพราะ มืดๆอะไรเงี้ย คือแบบว่า คือสัก5 โมงอะไรเงี้ยกำลังดีนะคะ คือไม่อยากให้คนแบบไปหาของขวัญอะไรมาให้นะคะ เพราะด้วยนะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อยากให้มากินขนมจีนที่น้องปีทำนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วคราวนี้พี่ปุ้ยมาถึงปุ๊บนี่บอกว่าปีพี่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้นี่นะคะ พี่ก็เอาเสื้อมาให้นะคะ นี่เสื้อพี่นะคะ สวยมากๆเลยถามว่าชอบไหมชอบมากๆนะคะ เนี่ย เป็นเสื้อสีขาวนะคะ แล้วก็ เป็นเสื้อเซ็ตนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหม สวยเลยค่ะ อันนี้เสื้อนะคะอาวนะจ๊ะอาวก็คือเสื้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกางเกง ก็คล้ายๆว่าเป็นชุดนอนนะคะ เป็นอย่างนี้ไหม อันนี้ก็คอเนอะจ้ะคอก็คือกางเกงนะคะ แล้วสักพักหนึ่ง พี่เหมียวลงมานะคะ ก็บอกว่าพี่เหมียวมากินค่ะ มากินขนมจีนตักกินเลย แล้วทีนี้พี่เหมียวก็ถือกระเป๋านี้มานะคะ นี่ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าเรื่องกระเป๋านี้ให้ดูนะ มันฮามากนะคะเมื่อคืนนะคะ พี่เหมียวถือมานะคะ แล้วกระเป๋านี้มันก็จะแบบ เดี๋ยวเอาใส่ใหม่ก่อนนะ แบบถือมาแล้วคราวนี้พี่เหมียวก็ยื่นมาให้นะคะ พอยื่นมาให้ แล้วทุกคนก็บอกว่า คือแบบกระเป๋าอะข้างในไม่มีใครรู้หรอกว่าคือมีอะไรไงคะ มันคล้ายๆกระเป๋าที่เราไปใส่ไปแบบ ไปซื้อของแล้วก็แบบไปซื้อกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยมีของแถมมานะคะ ทุกคนเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย ปีมันคืออะไร แล้วปีก็ทำแบบเหมือนตื่นเต้นนะคะ ทุกคน น้องปีก็ทำแบบตื่นเต้นนะคะ แบบพี่เหมียวถือมาให้อย่างนี้แล้วคือข้างในไม่รู้เลย ไม่รู้ว่ามีของอะไรนะคะ ก็เป็นแบบ สไตล์แบบอ่ะเปิดเอาดูเองเลยเจ้าของวันเกิด พอแบบเอาจับงี้นะคะ แล้วก็บอกว่าอุ้ย โอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนว่า <laughs> พวกป้าวันแล้วทุกคนก็จะนั่งบอกว่า อะไรแบบเปิดเปิด <laughs> ทำไมแบบเหมือนอุ้ย แบบตื่นเต้นบอกว่าตัวเองชอบมากนะคะตื่นเต้นบอกว่าชอบมากเลยโอ้ย ก็เลยยายบอกว่ามันคืออะไร แล้วตอนนี้พี่เหมียวว่าเอางี้ไปไว้ดูคนเดียว <laughs> แล้วทุกคนเปิดเลยเปิดเลยพอเปิดนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนค่ะนี่น้องปีก็เปิดมาอย่างนี้น้องปีว่ายายจำได้ไหมที่เพชรมันซื้อของขวัญตอนปีใหม่ให้ ก็คือเป็นกระเป๋านะคะ อันนี้พี่เหมียวให้มา เห็นไหมเขาก็มีอย่างนี้เลย นี่นะคะ ก็สวยนะคะ แล้วพี่ปุ้ยว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาอัดใหม่นะคะ ทุกคน ทุกคนคะมาเล่าต่อนะ <laughs> แล้วคราวนี้นะคะ พี่ปุ้ยคนสวยก็บอกว่าเฮ้ย ปีมันต้องมีสะพายอะไรแน่ๆเลยก็เอาไปพี่ปุ้ยดูนะ นี่ทุกคนค่ะ มีแบบสะพายนะคะ เป็นสายสะพายนะคะ ก็จะได้แกะให้ทุกคนเลยดูด้วยนะคะ ทุกคนนี่ ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะคะ นี่ เพราะอะไรรู้ไหม น้องปีเป็นคนที่ชอบสายสะพายนะคะ แบบแน่นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้ถูกใจเลยเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าสายสะพายเป็นโซ่นะคะ น้องปีจะปวดช่วง ไหล่ตรงนี้นะคะ แล้วถ้า สายสะพายแบบว่า แบบยืดๆนะคะหนึ่งถ้าเราใส่ของไปอะกลัวหล่นนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหดึงให้ดูนะ แต่ด้วยนึกว่ามันไม่มีป้ายนะคะ มันไม่มีป้ายนะคะ ด้วยนึกว่า เฮ้ย มีป้ายหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ มีป้ายหรือเปล่า ราคาเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน ราคาตัวนี้หรือเปล่า มันเขียนว่า234มันไม่เขียนว่าบาทอะ ไม่ก็ ราคาเท่าไหร่ก็ชอบหมดเลยค่ะทุกคนเนาะ ความราคาน้องปีไม่เกี่ยงนะคะ ทุกคนคะ ถูกหรือไม่ถูกแต่ขอให้แบบว่า สายโอเคแน่น นี่นะคะทุกคน เอ๊น้องปีจะวางไว้ตรงไหน ไปโอเคตรงนี้แล้วกัน หาที่วางก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน จะได้เห็นด้วยกันเนาะโอเค นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในก็โอ้โหสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหม ข้างในจะเป็นออกสีแบบว่า ทองทองนะคะทุกคน น้องปีชอบ ถามว่าชอบไหมชอบมากๆนะคะทุกคน โอ้โห แบบ แล้วน้องปีก็บอกกับพี่เหมียวว่าเฮ้ยพี่เหมียวเพิ่งเลิกงานน่ะ พี่ไปซื้อตอนไหนมันเร็วเกินหรือเปล่า บอกว่าพี่เสกมาปีเสกมาเมื่อกี้แบบ บอกว่าโอ้โหพี่เหมียวขึ้นบ้านแค่แป๊บเดียวเอง กลับมาคือได้กระเป๋าแบบ นี่นะคะ เฮ้ยกระเป๋านี้มันดีนะคะทุกคนค่ะ ถ้าเราสะพายก็แบบนี้นะคะโอ้ย โอ้ย นี่นะคะสะพายก็เป็นแบบนี้นะคะถ้าเราไม่เอาใส่สะพายเราจะแบบสะพายเหมือนคุณนายอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือจะถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคโอเคมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเมื่อเช้าก็ได้ไปหาพี่ปุ้ยนะคะทุกคน นี่ อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะพอไปหาพี่ปุ้ยก็พี่ปุ้ย ปวดไหล่นะคะทุกคนก็เอาตดหมูตดหมาไปให้พี่ปุ้ย แล้วคราวนี้ ไปพี่ปุ้ยว่าปี อย่าเพิ่งไป บอกว่าเฮ้ยพี่ปุ้ยป๊าป๊าจะมาแล้วเดี๋ยวต้องไปทำกับข้าว ปุ้ยว่า มีของขวัญมีคนให้ ตกใจมากๆเลยแบบว่าใครให้หนูอีกใครจะรู้ว่าหนูวันเกิดหนูพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยบอกว่าพี่เลาะนะคะก็ขอขอบคุณพี่เลาะตรงนี้เลยนะคะ ก็มั่นใจว่าพี่เลาะก็น่าจะเป็น FC ของน้องปีใน YouTube ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนี่นะคะพี่เลาะให้เสื้อตัวนี้นะคะทุกคน นี่ สวยมากๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเมื่อวานมีความสุขมากๆนะคะทุกคน อายุก็35แล้วนะคะทุกคนค่ะ35นี่ก็ถือว่ากำลังเป็นเด็กกำลังโต แล้วก็กำลังเป็นผู้ใหญ่นะคะ รวมมิตรกันเลยนะคะทุกคนกำลังเป็นเด็กกำลังโตกำลังเป็นผู้ใหญ่นะคะ ช่วงตรงนี้นะคะมันเป็นกึ่งกลาง นะคะกึ่งกลางชีวิตที่ว่า ความคิดเริ่ม ขึ้น <laughs> แล้วก็เริ่มลง แต่ส่วนมากขึ้นมากกว่านะคะทุกคนไม่ลงแล้วค่ะ <coughs> เพราะมันผ่าน 20 มาแล้ว 20 นี้คือความเป็นเด็กมากเลยนะคะ พอเราผ่าน 20 แล้ว พอ 30 นี้เราเริ่มแบบ ความคิดจะเริ่มแบบปื๊ดขึ้นนะคะทุกคนค่ะ ปื๊ดขึ้นเลยนะคะ <coughs> ก็อยากจะบอกว่าเมื่อวานนะคะ คือมีความสุขมาก มีความสุขที่ทำขนมจีนไปแล้วก็ มีพี่ๆที่น้องปีรู้จักกันนะคะ ก็คือสนิทกันนี่แหละ มานั่งกินนะคะ เราก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณป้าหมายนะคะที่มาเปิดฤกษ์เป็นคนแรกเลย ก็ขอบคุณมากๆเลย ป้าหมายก็เป็น FC ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ FC ใน YouTube นี่แหละค่ะ เป็นผู้ติดตาม ต้นๆของน้องปีเลยนะคะ ผู้ติดตามต้นๆทำไมถึงพูดว่าผู้ติดตามต้นๆนะคะ ตอนที่น้องปีเปิดช่อง YouTube นะคะป้าหมายติดตามตอนนั้น มีป้าไหมด้วย 5 คนเองนะคะ ปีแรกนะคะ พอตอนนี้น้องปีมีผู้ติดตาม 2,000 กว่าคนแล้วนะคะ 2,500 กว่าคนแล้วนะคะ ถามว่า <coughs> ดีใจไหมก็ดีใจนะคะ ทุกคนค่ะ ก็พยายาม สรรหาทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน แต่จะถามว่า ทำคลิปไปด้วยนะคะ น้องปีก็จะพูดภาษาเขมรไปด้วยนะคะ บางอย่างนะคะ ด้วยนึงว่าน้องปีก็แปลไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เหมือนเสื้อนี้นะคะ เสื้ออาวอาวก็คือเสื้อนะคะ นี่ เสื้อไว้ใส่อาวตุเปียะนะจ๊ะอาวก็คือเสื้อนะคะทุกคน กางเกงคอ กระเป๋า กระเป๋า ค่ะ ก็นี่นะคะทุกคนค่ะ ความที่ด้วยน้องว่า เราทำคลิปนะคะ ก็อยากจะพูดภาษาเขมรทุกคำมาแหละ แต่จะพูดไป FC อ่ะส่วนมากนะคะ ก็มีหลาย หลายจังหวัดนะคะ เหมือนป้าไหมเลย อันนี้เราบอกเลยป้าไหมที่เป็น ผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามน้องปีตลอดนะคะป้าไหมจะบอกว่าชอบนะคะ แล้วป้าไหมก็ได้หลายคำแล้วนะคะ ภาษาเขมร ก็เผื่อป้าไหมได้ไปเที่ยวสุรินทร์นะคะ ทุกคน ก็จะได้รู้จักด้วยนะคะ แล้วมีคนถามว่าน้องปีน้องปีผ่านสุรินทร์แล้วเห็นเต่า เต่าสะเรนน่ะเขาแปลว่าอะไร ก็เลยว่า เต่าก็คือ เต่าอ่ะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แต่คำว่าถ้าเต่าเป็นภาษาเขมรมันไม่ใช่อย่างนั้น ภาษาเขมรเขาเรียกว่าเนอะเนอะก็คือเต่านะคะ แต่เขาเอาพูดคำว่าเนอะใส่แล้วก็ สะเรนทุกคนก็ไม่รู้จักไง เขาก็เลยไปย่อคำว่าสุรินทร์เป็นสะเรนนะคะสะเรนก็คือสุรินทร์ไงคะ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยว่า คำย่อจากข้างหลังมันแปลว่าอะไรนะคะ อันนี้คือทุกคนจะได้พูดได้ง่ายกว่านะคะ เต่า เต่าก็คือรู้อยู่แล้วนะคะ เต่าสะเรนสะเรนนะคะ ก็คือสะเรนก็คือสุรินทร์นะคะ ทุกคนคะ ใครผ่านนะคะ หรือผ่านจังหวัดสุรินทร์ก็แวะไปเที่ยวนะคะ ทุกคนคะ ก็วันนั้นน้องปีเดินไปหาป๊าป๊าแล้วก็มีคนถามว่า น้องปีแปลให้หน่อยสิว่าสะเรนแปลว่าอะไร ก็เลยว่าสะเรนแปลว่าสุรินทร์ นะคะคำย่อนะคะ ทุกคนคะ คำย่อของสุรินทร์ก็คือสะเรนนะคะ